ถวายองค์กฐินกันปีนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามบรรยากาศข้างในกันครับทุกคนครับ
สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ได้มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีที่วัดพระธาตุกิตินันทาราม บ้านธงใหม่พัฒนา ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน
ที่อยู่ในที่ของท่านได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับจะได้เริ่มประกอบพิธี
หากแม่นมีกล้องจะถ่ายรูปไว้ ถ่ายไว้นะมาดูต่างหน้า ถ่ายไว้นะมาดูต่างหน้าโอลาละโอลาวาย่านคำนะกงกาลองลำลองลำให้ซื่นใจ รักกับรักกันให้กงกา
ครับ
ปีหน้ามาใหม่นะ
อ๋อ
อัศจรรย์มาแน่นอน
อ่าได้
ได้มาร่วมบุญอย่างแท้จริง บรรยากาศในวันนี้งดงามเรียบง่ายและอบอุ่นเหลือเกิน ลานวัดเล็กๆที่อบอ้อมด้วยภูเขาและสายลมแห่งเมืองเหนือ เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้คนที่มาด้วยใจศรัทธา
แล้วก็ได้มาสร้างมหาทานบารมีบุญใหญ่บารมีบุญกฐิน
สาธุใครปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเหมือนกับที่เจ๊ล้วนและคณะทุกคนนำมาฝากในวันนี้ครับ
เข้าสู่ลมเย็น ความสุขนะอย่าได้วางเว้นความเรานะเป็นเพื่อนเนื้อทอง
ลูกจะทำความดีถวาย ให้คลาดแคล้วพ้องภัยในชีวิต